จักรวาลทั้งเก้าอ่าสายมูเนาะอ่าเสร็จแล้วก็เข้าไปขอพรหลวงพ่อนะ มองด้วยตามองท่าน อ่าพระเนตรด้านซ้ายเนาะจะมียันบัวแก้วอยู่เนาะอ่า
ไปครับวันนี้ไปวัดอะไรนะ วัด
วัดหน้าพระเมรุ
วัดหน้าพระเมรุนะครับอยุธยานะครับ พาคุณ พาคุณยายหนูดีนะครับ ไปไหว้ไปไหว้พระขอพรไปครับ มุ่งหน้าสู่ตัวอยุธยานะครับเขาเรียกว่าเจดีย์นักเลงอยู่กลางถนนเลย วันนี้วันอาทิตย์ ไฟเขียวไฟแดงตรงเวียนตรงกลางเวียนก็จะปิดนะครับปิดอำนวยความสะดวกนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวตัวจังหวัดอยุธยานะครับ เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ชาวต่างชาติก็เริ่มทยอยมาเที่ยวกันเยอะนะ ตามป่าฝั่งนะครับไปฝั่งโน้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวเข้าถนนนะครับคลองมะขามเรียง พอแล้ว เลี้ยวขวานะครับ นี่เข้า มาถนนนะครับ คลองมะขามเรียงนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งตรงไป เราก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้าถนนนเรศวรครับ พอแล้วเองเส้นทางนะครับที่วิ่งมานะครับ จะผ่านนะครับ วัด
ใช่นี่
มหาธาตุนะครับ นี่นะครับ สองฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ
ไปยังถนนอู่ทอง
มันได้
ถึงแล้วนะครับ
ระวังเด้อ
วัดหน้าพระเมรุนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา มาถึงแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นลานจอดนะครับ หน้า นะครับวัดพระเมรุนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นทางเข้านะครับ วัดหน้าพระเมรุ วาชิวรารามเนี่ย อ่านถูกหรือเปล่า อันนี้ตรงนี้ก็เป็นที่นะครับ เชิญร่วมทำบุญนะครับ ชุดถวายสังฆทานน้ำมันตะเกียงธูปเทียน
เดินเข้ามานะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะมีนะครับศาลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ ดอกไม้นะครับธูปเทียนนะครับ เพื่อไปกราบไหว้นะครับ ก่อนจะขึ้นพระอุโบสถนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
แสดงว่าเอาดอกบัว
ดอกบัว แล้วก็มีนะครับ แผ่นทองนะครับ
ใส่ ตู้ทำบุญ
ที่จะขึ้นไปปิด ทองนะครับ ด้านบนพระอุโบสถนะครับ อันนี้ด้านหน้าก็ มาขอขมากรรมกันแก้กรรมกันนะครับ หน้าพระอุโบสถนะครับ อ่า ตรงนี้ก็นี่ครับ กราบไหว้กันสักการะตรงนี้ หลังจากนะครับกราบไหว้สักการะนะครับ ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ ก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ เพื่อจะเข้ามานะครับ ขอพรกับหลวงพ่อนะครับ ด้านบนนะครับ พระในพระอุโบสถนะครับ ก็สององค์นี้ก็ทำการนะครับ ตรงนั้นก็กราบสักการะบูชานะครับ ปิดทองนะครับ แล้วองค์ด้านในนะครับ หลวงพ่อนะครับ ไปกราบขอพรด้านในนะครับ
ท่านต้องเข้าประตูนี้นะครับ ประตูนี้ก็คือจะมียานโสรสมหามงคลจะมีของมงคลสิบหกอย่างที่ท่านผ่านเข้ามาเนาะอ่าเสร็จแล้วก็มาถึงจุดนี้ก็คือมงคลที่สองมงคลที่สองก็คือจักรวาลทั้งเก้าอ่าสายมูเนาะอ่าเสร็จแล้วก็เข้าไปขอพรหลวงพ่อนะ มองด้วยตามองท่านอ่าพระเนตรด้านซ้ายเนาะจะมียันบัวแก้วอยู่เนาะอ่าจะเข้าไปอธิษฐานใกล้ๆเข้าไปขอพรใกล้ๆเลยนะเสร็จแล้วเราออกประตูนี้อ่าเพื่อจะไปขอพรอีกองค์หนึ่งก็คือองค์นี้นะครับอยู่ด้านข้างนู้นเนาะอายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปีเนาะขอได้เรื่องสุขภาพแต่หลวงพ่อจะขอได้เรื่องหน้าที่การงานโชคลาภสติปัญญาชนะมารทั้งสามโลกคือองค์นี้นะจ้าขอบคุณนะจ้าออกประตู
หลังจากนะครับที่เราขอพรนะครับหลวงพ่อเรียบร้อยนะครับ เราจะไปอีกพระอุโบสถหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใครเจอมรสุมชีวิตนะครับ ลองมาขอขมากรรมนะครับ ที่วิหารน้อยนะครับ วัดหน้าพระเมรุนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ด้านในวิหารนะครับ จะมีพระคันธราชนะครับ อายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะครับ เป็นพระพุทธรูปศิลาสีเขียวขนาดใหญ่นะครับ สมัยทวารวดีนะครับ เมื่อเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ให้หยิบคำอธิษฐานนะครับ ขอขมากรรมขึ้นมาแล้ว แล้วตั้งจิตอธิษฐานนะครับ อยากให้ลองมาสวดมนต์ที่วัดนี้นะครับ นี้นะครับ สักครั้งนะครับ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ไหว้พระนะครับ ขอพรนะครับ ขอขมากรรมนะครับ ให้ลูกกลับไปนะครับ มีแต่สิ่งที่ดีในชีวิตนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ ก็อยากจะมานะครับ กราบไหว้นะครับ ตรงนี้นะครับ วัดพระเมรุนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ